สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี ห้า เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ห้า ปิดท้ายปิดกล่องในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ เรอัลมาดริดกับเซบีย่า ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่มารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลโดยแฮนดิแคป เรอัลมาดริดกับเซบีย่า ศึกลาลิกาสเปน แข่งขันกันดึกตีสาม เรอัลมาดริดจะมาต่อลูกครึ่ง เรอัลมาดริดและเซบีย่าชื่อชั้นทีมก็แตกต่าง เรอัลมาดริดดีกว่าเยอะ เหนือกว่าเยอะ และลงเล่นในถิ่น ปัจจุบันสถานการณ์ในตารางลีกพวกเขาก็เป็นทีมนำจ่าฝูง ในขณะที่เซบีย่ายังอยู่ในครึ่งตารางล่าง นะเพิ่งจะลุ้นหนีตกชั้นสบายใจขึ้นนิดๆหน่อยๆเอง ก็ต้องบอกว่าต่างกันเยอะห่างกันเยอะไม่แปลกครับที่วันนี้ราคาจะต่อมาแพงถึงลูกครึ่ง แต่อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูนะข้อมูลพื้นฐาน ทั้งอันดับและคะแนนผลงานการลงทุนการเจอเจอกัน ราคาพูลราคาแฮนดิแคปนะและปิดท้ายยังไงบอลโอเคเลือกทางไหน เราไปตามดูทีละสเต็ปครับ เริ่มต้นเลยตารางลีก เรอัลมาดริดครับจั่วหัวเป็นจ่าฝูงยึดหัวหาด มี หกสิบสอง คะแนน ทิ้งระยะห่างจากคิโรนาทีมที่ตามมาพอสมควร และก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการคว้าแชมป์ลีก แม้จะสะดุดบ้างอะไรบ้าง แต่ดูแล้วด้วยคะแนนที่มันมี มันทำให้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนักนะสำหรับเรอัลมาดริดนะประคองตัวเข้าป้ายคว้าแชมป์ไม่น่ายาก นี่คือจ่าฝูงเรอัลมาดริดครับ ก็ต้องบอกว่ามีสะดุดแต่ว่าอาจจะสะดุดเพราะว่าเพิ่งผ่านเกมกลางสัปดาห์มา แต่ว่าวันนี้น่าจะได้พักมาเต็มที่เต็มเอี่ยมนะ ก็ถือว่าน่าสนใจกับการลงเล่นในบ้าน ส่วนเซบีย่าอยู่ไหนนู่นเลยครับ อันดับที่สิบห้า มี ยี่สิบสี่ คะแนนบอกแล้วครับว่าใกล้ๆกับโซนท้ายเลย แต่ก็หายใจหายคอได้คล่องขึ้นแล้ว โดยที่ระยะห่างมันมีอยู่พอสมควร แล้วก็ยังมีทีมขั้นกลางอย่างมายอร์กาและก็เซตาวิโก้อีก ก็เลยค่อนข้างอุ่นใจ แต่อย่างไรก็ตามเซบีย่าเองก็หวังว่าที่อย่างน้อยจะขยับอันดับให้สูงขึ้นไปกว่านี้นะ แต่ครั้นจะถึงเลขตัวเดียวไหมเนี่ยคงคงยังอีกนาน เอาแค่อุ่นๆสักกลางตารางก็ดีถมไปแล้วครับสำหรับเซบีย่า จริงๆแล้วเซบีย่านี่เป็นทีมใหญ่ทีมดังนะ คว้าแชมป์ยุโรปมาก็มี นะลงเล่นในยุโรปมาก็ด้วย แต่ว่าเวลาเล่นเป็นทีมยุโรปแล้วพวกแกพี่แกเนี่ย ชอบมุ่งสมาธิไปที่เกมบอลถ้วยยุโรป จนละลืมละหลวมกับเกมลีกอย่างรุนแรง ต้องใช้คำว่าอย่างนั้น อาจจะด้วยขุมกำลังที่มันมีจำกัดจำเขียม นะไม่ได้ใหญ่เหมือนเรอัลมาดริดไม่ได้ rotation ทีมได้เหมือนทีมอื่นๆเขา มันก็เลยทำให้นักเตะเล่นสองเกมในหนึ่งอาทิตย์มันกรอบนะ ก็เลย ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งครับ เพราะนั้นในเกมลีกตอนนี้ก็เลย มาอยู่โซนท้ายอย่างที่ท่านเห็นนี่แหละ นะนี่คือการเจอกันระหว่างจ่าฝูงกับอันดับที่สิบห้า ผลงานห้าเกมหลังสุดของเรอัลมาดริดพวกเขาชนะสามเสมอสอง ก็อย่างที่บอกครับว่าเกมลีกก็มีสะดุดเสมอเหมือนกัน อย่างที่เห็นก็มีเสมอแอตมาดริด แล้วล่าสุดร้อนๆก็ไปเสมอราโย บาเยกาโน่ หนึ่งหนึ่ง นะหลังจากที่ไปเล่นเกมกลางสัปดาห์กับไรซิกมาชนะ หนึ่งศูนย์ นะเกมลีกก็เลยเอาซะหน่อยนะเจ็บซะหน่อย นะครับวันนี้จะยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะสำหรับเรอัลมาดริดอ่าเรอัลมาดริด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกแล้วว่ามีคะแนนระยะห่างหัวตารางเยอะ ก็เลยไม่กดดันไม่ซีเรียสไม่ตึงเครียดอะไรชนะสามเสมอสองก็โอเคผลงานดีอยู่ การลงทุนก็โอเคกำไรสามเกมขาดทุนสองเกม ห่างลบกลมนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวกนะซื้อข้าวแกงกลับบ้านได้ซื้อข้าวกล่องข้าวมันไก่หมูดงหมูแดงอะไรก็ว่ากันไป อย่างน้อยก็มีกำไรแล้วนะสำหรับเรอัลมาดริดแม้ตัวกำไรนั้นมันจะไม่ค่อยสม ฐานะกับความเป็นจ่าฝูงของหัวตารางลาลิก้าก็ตาม ในขณะที่เซบีย่าทีมอันดับที่สิบห้า เป็นรองเรอัลมาดริดเยอะแยะ เยอะแยะมากๆนะผลงานก็งั้นๆกลางๆไม่ได้ดีมากและก็ไม่แย่แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ถือว่าดีมากแล้ว พอเซบีย่าก่อนอันนี้โอ้โหลุ่มๆดอนๆกว่านี้เยอะ แต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้สี่เกมลีก พวกเขามีคะแนนทุกเกมชนะสองเสมอสอง นะครับก็ดูเหมือนว่าสมาธิจะกลับมาในเกมลีกอีกครั้งเพราะว่าในเกมบอลถ้วยแม้กระทั่งเกมบอลถ้วยภายใน ก็กระเด็นกระดอนไปหมดสิ้น นะฮะก็เหลือแต่เกมลีกนี่แหละที่จะขยับอันดับขึ้นไปนิดนึง นะเพื่อให้ความอุ่นใจ แต่ที่แน่ๆทีมนี้การลงทุนกับดี การลงทุนกับมีกำไรงดงาม กำไรไปทั้งหมดสี่เกมเต็มเต็มสองเกมครึ่งหนึ่งสองเกม ขาดทุนไปแค่เกมเดียวห่างลบกบหนี้แล้วจึงยืนแดนบวกสั่ง เค เอฟ ซี ชุดใหญ่ได้ แมคโดนัลด์ชุดใหญ่ได้ ไม่มีปัญหาเพราะนั้นต้องบอกเลยว่าในแง่ของผลงาน ไม่ได้ด้อยกว่าเรอัลมาดริด แต่การลงทุน ก็ต้องบอกว่ามีกำไรมากกว่าแม้จะมีกำไรทั้งคู่ แต่เซบีย่ามีกำไรมากกว่า นะ ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับเปรียบเทียบให้ดู อย่างน้อยมันเป็นเกมบอลลีก นะคู่แข่งมันก็ระดับเดียวกันลีกก็ลีกเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยผลงานสูสี การลงทุนต่างก็มีกำไร นะแต่ว่าอันดับและคะแนนนั้นเรอัลมาดริดกินขาด ส่วนการเจอกันก็เช็คเช่นเดียวกัน เรอัลมาดริดชนะได้ถึงสี่ครั้ง เสมอกันไปหนึ่งครั้ง โดยที่เกมเสมอนั้นเป็นเกมล่าสุดที่เจอเจอกันในบ้านเซบีย่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนสถิติการเจอกันเรอัลมาดริดชนะได้ถึงสี่ครั้งก็จริง แต่สี่ครั้งที่ว่านี้ถ้าวัดกันด้วยราคาต่อเท่าเกมนี้ลูกครึ่ง เรอัลมาดริดกินราคาเกมนี้ได้แค่เกมเดียว ที่เหลือขาดทุนหมด เพราะชนะเซบีย่าแค่เบียด สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองเกม สามสอง หนึ่งเกม เพราะนั้นบอกเลยว่าการเจอกันของเกมคู่นี้แม้เรอัลมาดริด จะมักเป็นฝ่ายชนะได้ แต่ก็มักจะชนะแค่เบียด แถมล่าสุดมีออกลูกเสมอกันด้วย เพราะนั้นบอกเลยวันนี้ท่านต่อเรอัลมาดริดในราคาลูกครึ่ง เสียวสันหลังแน่นอนครับ ถ้าดูจาก การเจอกัน ถ้าดูจากผลงานและการลงทุน ถ้าไม่ยึดติดที่อันดับและคะแนนนะ อันนี้ต้อง รู้ไว้ใช่ว่าใจบาแบกหามจริงๆนะช่วยประกอบการตัดสินใจ ผลงานไปแล้วอะไรไปแล้วทีนี้มาดูพูลดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้งห้ารายกันบ้าง เจ้าทั้งห้ารายวันนี้ผ่านพูลมา มันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วมาดริดเจ้าบ้าน เจ้าห้ารายไม่กลัวพวกเขา ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเจ้าบ้านเรอัลมาดริด ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ปรับลงสามเพิ่มขึ้นสองในช่องเซบีย่า เพราะนั้นหลักๆเจ้าเชื่อว่าจะจบด้วยการเสมอกันไป ไม่กลัวเจ้าบ้านเลย นะ อันนี้ถือว่าถือว่าแปลกอยู่นะ มันแปลกตรงที่ไม่กลัวแล้วมาดริดเลยนี่แหละ ในบ้านนะ ไอ้เสมอเนี่ยพอเข้าใจได้ เอาละพูอยู่กับโอกาสเสมอก็แล้วกัน แฮนดิแคปลูกครึ่งของเรอัลมาดริดเจ้า สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้น สี่ต่อหนึ่ง ในช่องบอลต่อ ไม่กลัวบอลต่อ ไม่เชื่อว่าเรอัลมาดริดจะกินแฮนดิแคปลูกครึ่งนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องบอลรองเซบีย่า กลับเชื่อว่าเซบีย่าจะเป็นฝ่ายกินราคาลูกครึ่งนี้ได้สำเร็จ เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เจ้าเลือกที่จะถือหางเซบีย่าบอลรอง เมื่อรวมกับข้อมูลพื้นฐาน นะ ไม่ว่าจะในมุมไหน นะผลงานการลงทุนหรือแม้กระทั่งการเจอเจอกัน รูปลักษณ์ของสกอร์ที่ออกมา บอลโอเคมั่นใจ เซบีย่าถ้าแพ้ก็แพ้ไม่ขาด ลูกเสมอก็มี แต่เรื่องชนะนั้นคิดว่าคงไม่ขนาดนั้น ไม่เสมอก็แพ้ไม่ขาด ส่วนรองเซบีย่าเป็นทีเด็ดตัวเน็ตส่วนสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่ห้าใน อี พี ห้า ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ รองเซบีย่า ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สี่ ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณมากๆ